นะใครดูคลิปจะว่าไอ้โมมาดู ถามว่าบ้านอบตเทพที่เลี้ยงเป็ดได้อยู่ตรงไหน มาดูมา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 อยู่บางรายเนี่ย
กี่วันเห็นผล
สามวันจะเขียวขึ้นจะอวบขึ้นใหญ่แล้วแบบว่าถูกตาเนี่ยว่างั้นนะผ่านน้ำมาต้องหยุดดูอ่ะเห็นแต่รวงทางนั้นน่ะเนี่ย
ใช่ไหม โอ้
เห็นไหม
ยาวไปคืบเลยครับนี่
เป็นคืบอ่ะเห็นกันตาตาเนี่ยมาถูกทางแล้วมาเจอยาตัวนี้ ยาวขึ้นเม็ดมันเต่งมันเต่งแล้วมันอ้วน
แสดงว่าต้นทุนก็ลดลง
หลายหมื่นเนี่ยสองหมื่นกว่าใช่มั้งเนี่ย
ลดลงนะ
ครับเห็นไหมเป็นร้อยๆเม็ดนะนะ
อันนี้ทั้งยาวทั้ง
ใหญ่
มันทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็มันโดนยาตัวนี้เข้าไปอะที ก็ใช้นี้ไอ้นี้อย่างเดียวเลยเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้บีออร์แกนิกเนี่ยดูยิ่งยิ่งแหวกไปมันยิ่งปลื้มใจไหมล่ะเนี่ยมันปลื้มไหมล่ะมีแต่รวงเนี่ยว่ายาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดแล้วเนี่ย
พ่อ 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 มาเที่ยข้าไม่ได้
แล้วแล้วมีไหมล่ะหนอนเนี่ยหนอนบนใบมีไหมล่ะเนี่ยดูที่หนอนบนใบมีไหมอยากจะมาทุกวัน
ไม่มีเลยนะ ทำไมอ่ะ
มันชื่นใจ ครับ
ตอนนั้นคิดว่าแพงหรือถูก
ก็ของลองก็ต้องไม่แพงอะ ไม่เชื่อลอง เพราะยาตัวนี้ไม่ได้คุยโมร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อย
ครับ
ร้อยบวกร้อยก็ได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมธนงทีเคครับได้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรครับมาเยี่ยมเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์ บีออร์แกนิคพลัสมาใช้กับนาข้าวสวัสดีครับพ่อสุเทพ
ครับสวัสดีครับ
พ่อสุเทพรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างไร
ในคลิปโทรศัพท์
อืม
ไปเจอ
เจอยังไงครับ
เจอว่าไอ้มันเนี่ยอ่าพ่อบอกว่าโมหรือเปล่าน่ะ
จากเดิมไร่ละ หนึ่งถึงสอง ตัน
อืม
เพิ่มขึ้นมา แปด ตันครับ
เพิ่มเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
โมหรือเปล่าโมหรือเปล่า
จักยกบ่ขึ้น
ฉีดฮอร์โมนอีก มันสิซัดโด่ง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 เลยบาดนี้
เลยโทรเข้าไปหา
ครับ คืนเขาจะรับแล้วหรือเขารับพอดี
เอามาใช้กับแปลงไหนตอนนั้นน่ะ
เอาใช้กับแปลงโน้น
อืมเป็นยังไง
แปลง ดีเกินคาดต้องไปดู
อืม
ของมันต้องดูเห็นกับตา
แสดงว่าเราจะไปดูกัน
ครับ
แต่เมื่อใช้แปลงนู้นดีเลยสั่งเพิ่มมาอีก
สั่งเพิ่มมาอีกแต่แต่มันเหลือ
เออ
มันเหลือเลยก็มาใส่แปลงนี้
อ้ายพอข้าวข้าวแปลงนี้อายุกี่เดือน
ตอนนั้น ก็ยังไม่พอเดือนเลย
ที่ทำมาทุกๆปีนะครับ
มันจะเล็กกว่านี้
ข้าวยี่ อ่า
แล้วเหลืองกว่านี้
อ่า
แล้วไม่แตกกองี้จะโดต้องหว่านปุ๋ยแล้วนี่จะเริ่มเขียวแล้วเริ่มมีกอ
ข้าวมันขึ้นมาแล้วเราฉีดยาคุม
จะคุม
ก็ผสมตัวนี้ฉีดไปพร้อมกันเลย
ใส่กันไปเลยแล้วมาเห็นโอ้โหข้าวดีเกินคาดเขียวปัดปกติมันจะฉีดยามันต้องเหลืองนะ
ยังไง อ่า
มันต้องเหลืองเหลืองก่อนฆ่าหญ้าด้วยอ่ะ
เอาหมายหมายความว่าถ้าเราอ่าตอนฉีดยาคุมปุ๊บข้าวมันต้องเหลือง
ต้องเหลือง
พอผสมตรงนี้ไปปุ๊บข้าวมันเป็นไง
เขียวนวลลมพัดหอมตุ้ยเลยละดีจังเลยบอกเอ๊ะแปลกยาตัวนี้ต้องเจ๋งแล้วมาถูกทางต้นมันใหญ่แล้วมันอวบโตสูงใช่ไหมปกติมันจะเคียงนี้นะเนี่ยเคียงนี้นะข้าวยี่สิบวันจะเคียงนี้
อ่า อ๋ออ๋อปกติมันจะแค่นี้
แค่นี้เนี่ยแต่
แต่อันนี้มันโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ทีนี้มันดูสิ เกือบศอกเลยใบมันบ่วงด้วยเนี่ย
อุ้ยแต่มันสูงมากมันยาวมากเลยนี่เป็นศอกเลยครับท่านผู้ชมครับข้าวแค่ยี่สิบกว่าวันเองนะ
ครับมันสูงเลยไหมนะ ครับอ่า อ่า
ปกติปกติมันประมาณนี้
มันจะเคียงเนี้ยคืบกว่าๆท่านไม่ถึงคืบ
ที่ทำมาทุกปี
คนแถวนาทำก็ได้ฟังคลิปก็ดูได้รู้คนทำนาจะรู้
อืม
ไม่ได้โม้เรื่องจริง
ผมอยากดูไอ้แปลงที่ใช้ข้าวออกรวงมันอยู่ตรงไหนพ่อ
ไกลเลยไปโน่นไปอีกประมาณสักห้าโล
ท่านผู้ชม อันนั้นฉีดกี่ครั้ง
อันนี้ฉีดสี่ครั้งแล้วจบแล้วจบแล้วนั้นน่ะ
สี่ครั้ง ท่านผู้ชมผมอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันพ่อ
เสร็จแล้วสุดท้ายแล้ว ครับ
ไปท่านผู้ชมครับไปดูอีกแปลงนึงครับนาแปลงนี้กี่ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่
นาพื้นนี้เป็นดินแบบไหนครับ
ดินทราย
ปกติดินทรายเนี่ยข้าวต้นจะขนาดไหน
ต้นเล็กกว่านี้ต้นเตี้ยต้นเล็กแคะแกนข้าวข้าวไม่งามข้าวไม่โตพอใช้ตัวนี้เข้าไปใบมันจะเยอะและสมบูรณ์อ้วน
อ่า อ่า
ใหญ่โตเร็วสูงก็ผิดปกติรวงมัน
ปกติมันเป็นยังไงที่ทำทำมา
รวงมันผอมกว่านี้แล้วก็โดไม่ค่อยจะงอม
อ่า อ่า
นี่ยังไม่ทันวายเกสรปุ๊บงอมแล้ว
แสดงให้เห็นว่า
สมบูรณ์โดนยาตัวนี้เข้าไปมันสมบูรณ์
เพราะยาตัวนี้นะเอาจริงๆ
เพราะยาตัวนี้ไม่ได้คุยโม้
เฮ้ย มันไม่ได้โม้
เมื่อกี้ห้าไร่นี่ขวดเดียวฉีดสี่ครั้ง
อ่า
โอ้โหโคตรประหยัดเลยนะ
แต่อันนี้มันจะเหลือนะถ้าเราไม่ฉีดอย่างในฉลากบอกอ่ะเหลือ
เออ เหรอ
ฉีดได้อีกรอบทำนาได้อีกฤดูนึง
แสดงขวดนี้มันฉีดได้เกือบเกือบร้อยไร่เลยนะ
อ่า อ่าเนี่ย
นะครับรูปมามันมีแต่รวงครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ย นี่มันจะแก่แบบนี้ละอาจารย์
ไหนฮะ
พอพอพอสามวันแล้วมันจะมีอาการอย่างนี้แล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่ นี่มันจะมีอาการแบบนี้แล้วเริ่มแล้วเนี่ยแก่เม็ดจะใสแล้ว
โอ้อย่างนี้ถือว่าดีไหม โอ้โห
เนี่ยมันก็จะได้เงินแล้วเนี่ย
นะ
มันจะได้เงินแก่
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยปกติเม็ดมันใหญ่ขนาดนี้ไหม
เห็นไหมเล่า มันจะสั้นป้อมๆไอ้เบอร์ยี่สิบมันจะสั้นป้อม
อืม โอ้โหแต่ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับมาดูครับเม็ดมันเป็นไงครับเม็ดมันยาวขึ้น
ยาวขึ้นเม็ดมันเต่งมันเต่งแล้วมันอ้วนเนาะมันเต่งมันอ้วนมันดีดูใบธงมันตั้งแล้วมันจะสวยข้าวอ่ามันเต่งมันมีเนื้อเยอะมันก็ได้ข้าวเยอะอ่าน้ำหนักก็ดีอยู่แล้วเพราะมันเต็มไงเม็ดมันแท้ๆถึงโคนเลยแล้วมันจะไม่ได้เยอะยังไงเนี่ย
เฮ้อ อืม โอ้โหสุดยอดเลยพ่อ
นะ ดูยิ่งยิ่งแหวกไปมันยิ่งปลื้มใจไหมเลยเนี่ยมันปลื้มไหมมีแต่รวงสามวันมาดูโอ้โหข้าวยังอยู่เนี่ย
พ่อ พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวกี่วันมันเปลี่ยนแปลงนะ
สามวันจะเขียวขึ้นจะอวบขึ้น
เออ
ใหญ่แล้วแบบถูกตาเนี่ยว่างั้นอ่ะคนทำนาก็รู้เลยผ่านนามาต้องหยุดดูอ่ะ
อ่า สมัยก่อนแค่นี้ดูที่ตอนนี้แค่ไหน
นี่เห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เห็นไหม
นะครับ
นี่ไข่เอวแล้วมันมีแต่เม็ดเต่งทั้งนั้นอ่ะไม่มีเม็ดลีบอ่ะก็ทำล็อกเนี่ยเคยได้สิบสองเกียนเท่านั้นแหละ
คาดว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้เห็นข้าวอย่างนี้พ่อ
ก็ว่าจะได้สามสิบสามสิบตัน
เอามันตรงไหนเอาตรงไหนมาวัดมันเลยเอา
โอ้ก็ความเต่งความนี่สมบูรณ์ของเขาเนี่ยเต่งเห็นไหมเนี่ยเม็ดกลมป่องเนี่ยนี่หยิบเม็ดมาเห็นไหม
เอามาแกะให้ดูเป็นไง
นี่เห็นไหมมันยังไม่แตกเลยมันเป็นเม็ดกลมเห็นไหมเนี่ย
โอ้มันเป็นข้าวแล้วนะเป็นข้าวสารแล้ว
อ่าอ่าเนี่ยก็กลมเป็นคลอกแค่เนี่ยมองเห็นตาเปล่าก็รู้แล้ว
โอ้โหเป็นข้าว
แล้วมันจะไม่มีน้ำหนักยังไงเรารวงยาวรวง รวงมันสมบูรณ์รวงมันยาวเออดูไหม
สมบูรณ์มาก เออ
มีแต่รวงทางอะไรเลยไหมเนี่ย
เอ
เนี่ยไห้มนะกดลงไปเนี่ยเห็นไหมเห็นแต่รวงทางนั้นน่ะเนี่ย
ย ใช่ไหม ประทับใจขนาดไหนถึงตอนนี้พ่อ
ประทับใจร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สองร้อยก็ได้เนี่ยก็ดูนี่ทำมามันเคยเห็นอย่างนี้ไหมเล่า แก่แล้วเนี่ยใบธงมันตั้งอยู่มาแล้วเนี่ยไอ้สามสิบเกียนมันสบายอ่ะ
อืม ฮะ
สามสิบเกียนสบาย
ยี่สิบห้าไร่สามสิบเกวียนสบายเลย
สบาย
ตอนที่อยู่ในทีวีคิดว่าหมูไหม
ก็ลองอ่ะเขาก็ไอ้ของมันต้องลองได้
อืม
ถ้าไม่จริงเขาไม่กล้าออก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่กล้าจริงเขาเอ้าโหเขาจะออกให้เสียชื่อเสียงเขาทำไมอ่ะ
อืม
ก็ลองลองลองก็ได้ผลเลย
อื
ยังไม่ได้บอกใครเนี่ยเดี๋ยวตอนเกี่ยวคนมาดูกันเต็มเนี่ย
นาแปลงนี้ไม่ได้ใช้แต่ผมเห็นรวงออกมานี่รวงมันอย่างนี้รวงถือว่ารวงใหญ่ไหมฮะ
ไม่ค่อยใหญ่อันนี้ไม่
รวงขนาดไหน
รวงก็
ขอวัดหน่อยวัดหน่อย
ไม่ถึงคืบ
ไม่ถึงคืบเอาขวดมาวัดหน่อยที่เอาขวดมาวัดหน่อย โอ้โห
ไม่ถึงคืบลงน้อยเดียว
รวงน้อยเดียวนะครับ
แล้วแง่ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ใช่ไหม
อ่า
ของเราเป็นยังไง
ของเราเกินคืบเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเราไปดูของเราครับ
มาดูของเรา
โอเค
เออ
นะครับมาดูมาดูมาดู
พอแก่แล้วมันใหญ่นี่อาจารย์
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับมันเป็นยังไงเนี่ยมันทำไมรวงมันสวยจังเนี่ย
เอา นี่นะแล้วแง่มันยัด
เออ
อ่าแล้วมันเต็มมันมันมันอ้วนเขามันมันแก่มันสมบูรณ์ไงมันโดนยานี่เข้าไปมันสมบูรณ์มันนึงอย่างนี้มันนึงได้แต่ง
อืม
เต็มโค้งเขาเรียกว่าข้าวเต็มโค้ง
พ่อ เม็ดมันใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่มันจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเออ
มันไม่ โอ้
เห็นไหม
ยาวไปคืบเลยครับนี่
เป็นคืบอ่ะ
ปกติไอ้ข้าวรวงนี่มันจะรวงไม่ค่อยยาว
มันก็ยาวแต่
แต่แท้มันที
อ้วนอ่าอย่างเงี้ยมันที
อืม อันนี้ทั้งยาวทั้ง
ใหญ่เขาหว่านกันสามหนสี่หนผมไม่มีตังค์ผมก็หว่านแค่สองหน
<laughs>
อืม ก็ใช้นี้ไอ้นี่อย่างเดียวเลยเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้บีออร์แกนิกเนี่ยอาจารย์บอกโม้หรือเปล่าเนี่ย
เพิ่มเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
โมหรือเปล่าโมหรือเปล่า
จำอาจารย์ได้แล้วก็โหเห็นเห็นเห็นมันเขานะเท่าขาเลยเฮ้ยมันจะเจ๋งวะ ลองที่มัน
อืม
ลองก็ได้ผลเลยมั้ยนะแค่มองตาเปล่าก็จะโอ้ยสุดยอดแล้วเนี่ยนะดีไม่ดีรู้ทีเดียวเท่าไม่ดีผมจะสั่งมาใหม่อ่ะ
อืม สั่งเพิ่มสองครั้งแล้ว
อ่า
ฝากท่านผู้ชมทางบ้านที่ทำนาหน่อยครับ
โตเร็วแล้วก็ไม่มีโรคก็ยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ฉีดไอ้แต่นี้
พี่เดียวนะ
อ่า
มาเที่ยข้ามอะไร
แล้วแล้วมีไหมล่ะหนอนน่ะหนอนบนใบมีไหมล่ะเนี่ยดูที่หนอนบนใบมีไหม
ไม่มีเลยนะ เออ
แล้วมันไม่ได้เขียวปัดนะมันเขียวเหลืองนวลเห็นไหมเนี่ยมันเขียวเหลืองนวล
อ่า ดีไหมพ่ออย่างนี้
ดีที่ไม่มีโรค
อืม
ถ้าเขียวปัดจะมีโรค
เหรอ
อ่าหนอนม้วนใบหนอนกอ
อืม
โอ้เพียกระโดดชอบจัดร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อย
ครับผมขอบ
ร้อยบวกร้อยก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากครับผม